คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดค่ายรถยนต์อย่าง SAIC เตรียมพัฒนารถกระบะพลังงานไฟฟ้า โดยจะใช้รถกระบะ Maxus ปรับโฉมครั้งนี้ หรือบ้านเราที่ทำตลาดอยู่ณขณะนี้ก็คือ MG Extender ทางสื่อนอกรายงานว่าค่ายรถยนต์อย่าง SAIC จะนำเจ้า Maxus T70 ซึ่งเป็นรถระบบเชื้อเพลิงอยู่แล้ว มาอัปเกรดเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าล้วน โดยจะเพิ่มขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังถึง 130 กิโลวัตต์ยัดเข้าไป และแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟต และจะใช้โครงสร้างพื้นฐานเดิมของ Maxus T70 ในรุ่นระบบเชื้อเพลิงอยู่แล้ว โดยระบบเชื้อเพลิงนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวถึง 5,365 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,900 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,809 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 3,155 มิลลิเมตร ตัวรถมาพร้อมกับ 4 ประตู 5 ที่นั่งนะครับ ส่วนระบบเชื้อเพลิงนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 375 นิวตันเมตร การพลิกโฉมของ Maxus T70 ซึ่งจะเป็นระบบพลังงานไฟฟ้าล้วนนั้น จะมาพร้อมกับสเปคที่เยี่ยมยอดขนาดไหน เราต้องติดตามชมข่าวสารกันต่อไปนะครับ และในบ้านเรานั้น 1-2 ปีข้างหน้า ทางค่าย MG จะนำเจ้า Maxus T70 ในฉบับกระบะพลังงานไฟฟ้าล้วนมาจัดจำหน่ายในบ้านเราหรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ หากเป็นไปได้ในอนาคตอาจจะได้เห็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้าโลดแล่นอยู่บนท้องถนนบ้านเราก็เป็นได้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และไม่อยากพลาดข่าวสารก่อนใครก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยละครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ